นา5นาทีะ้อง่ัอยู่ที่น้ำหนักว่าน้ำหนักด้วยเจะโนมันดูจากอะไรได้วะเฮ้ยไปถามผู้รู้กันอะไรนี่เหรอว่าไอี้าเราเราก็เอาที่มันไม่ไห่สามมัจะขีงี้เลยดีทัไงไม่ใช่เจนโอมันต้องมีน้ำหนักด้วยไงเอ็งสีนี่สีนี่มันสีทอง เปิกก็เปกน้ำหนักอยู่ที่เออถ้ามันเขียนลักษณะเนี้มันจะมันจะเป็นสีที่ที่อยู่ไอ้สีเขียวก็มีใช่นะสีแดงไม่คือต้องถ้ามันถ้าเป็นชุดมันต้องสีนี้เลยใช่ใชสีก็ต้องหาสีนี้สีอื่นไม่เอาเลย แารที่การูจเสคอผลานดมวยและนวัตกรรมโดยเนี้จึงกาสสารชมนสิ่งหน่งที่เป็นเอกลักษณ์ทางด้านมุกค้อด้านวัดานบราณจะแสกงถึงรื่งราวในอดีตที่สมบูรณ์ไอ้ด้านการงานจะช่างโชว์ด้านประวัติศาสตร์จ่าแล้นวัฒนธรจะมาจุดจุดแสดงตัวกลางเป็นงานศิลปะท 4ทีุ่รงนาเยงจตใต้งเปิดารสิรีไทถอสุขภาพจิเมื่อกีวรบสมระเจ้าหยเหนืเรื่องหาโอกาสพระร้าพิธีนหาัน้ำตจ้พนจดโพ้าคนสงพันอิี่ที่กรมพีสรการแพ่ย์ะส่สาชสุขด้วรอาิเกบรมราชาิปจัด่น そういうことです。